สวัสดีครับ มาผมมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศล ก็เหมือนเดิมครับมื้อนี้เช้าวันที่ 13 นะครับ 13 เดือนธันวาเนาะ นะครับ มีรถตัวใหม่ล่ะพี่น้องมาให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็นรถมือสอง นะครับ L4708 นะครับ น่าจะปี 58 59 นะครับรุ่นนี้ สภาพรถก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะพี่น้องเลย นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับชั่วโมงรถ นะครับ เสียว่าลืมเอากุญแจมาเด้อพี่น้องเด้อ ชั่วโมงรถอยู่ประมาณ1,400นะครับ1,400ยางล้อหน้าก็ถือว่าใช้ได้อีกโดนเติบนะครับ ล้อหลังก็เหลือหลายนะครับล้อหลังเหลือหลาย นะครับโรตารี่เป็นของคูโบต้านะครับ IX 182ครับ ยางก็ถือว่าใส่ได้เลยละยางหลัง นะครับ ยางหน้า ก็ยังถือว่าใส่ได้นะครับ โอ้ มีกุญแจพอดีเลยเดี๋ยวสิสตาร์ทให้พี่น้องฟังอยู่ดอกฟังเสียงมึง นะครับว่ามันเป็นจังได นะครับมันสิสตาร์ทติดบ่เดี๋ยวมาเมืองข้างในกันพี่น้อง มาเมืองข้างในกันเนาะ ตัวเครื่องนี่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเด้อครับ ตัวเครื่องนี่คือ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย นะพี่น้องนะ เป็น ฐานก็เป็นของคูโบต้านะครับฐานคูโบต้า อุปกรณ์ครบชุดเลย นะครับ มีท่อนี่ขึ้นมาเอ้าไผทันก็ทันเด้อพี่น้องเด้อไผบ่ทันก็ รอคันใหม่นะครับ เดี๋ยวสิพา ฟังเสียงเครื่องก่อนว่ามันเป็นจังได นะครับ มาฟังเสียงเครื่องนำกัน ลูกค้ามันจะใส่ท่อพักนะครับเพิ่นถอดท่อเก่าออก เสียงเครื่องยังดังแน่นดีอยู่พี่น้อง เสียงเครื่องพวก เกียร์ดีเครื่องดี สตาร์ทติดชึ่งเลยล่ะ ครับ ผู้ใดสนใจคันนี้นะครับโทรมาสอบถามกันได้ นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมหรอเบอร์เซลล์อาร์ต 0807390204 นะครับตั้งราคาไว้อยู่ที่ 320,000 นะครับ 320,000เด้อพี่น้องเด้อ มีเหลี่ยมพร้อมโอนเลยละ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ L47 แล้วก็ 47 มันยังมีอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่ง นะครับคันนี้ มีอยู่2คันนะตอนนี้นะครับ เอาคันนี้ผู้ใดสิให้ทำไหนจังว่าติดต่อกันนะครับ ยางบ่ได้จัก28พ่อได้บ่พี่น้อง นะครับ280,000ได้บ่ ผู้ใดสิเอาไปใส่ นะครับ จังติดต่อกันเข้ามานะครับอุปกรณ์ครบชุดคือกัน นะครับเอาไป280,000พี่น้อง เดี๋ยวจะขอทั้งเจ้านายให้เมืองคนสิว่าจังใด นะครับเพิ่นตั้งไว้อยู่330,000แหละแต่ว่า ราคามันสิแข็งโผดเชื่ออาจว่านะ เอาไปที่280,000นะครับราคาเดียวเด้อหามต่อเด้อครับเด้อ นะครับผู้ใดเสียเอาไปใส่ในช่วงนี้ นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ในช่องเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราจะเลื่อน นะครับสำหรับ วันนี้เมืองคลิปนี้เรารีบนะครับย่านบ่ได้อยู่ เพราะว่ารถดีนี่ส่วนหลายสิอยู่ได้บ่โดน นะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ นะครับผู้ใดอยากได้รถใหม่ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับฟรีดาว นะครับรถมือสองผ่อนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อผ่อนบ่ได้นะครับ ผ่อนบ่ได้นะครับซื้อเงินสดได้เท่านั้น นะครับ ไปแต่เพียงแค่นี้แล้วกัน สวัสดี ครับ